เคลียร์ทางเคลียร์ทาง กำลังมากำลังมา โอ้บ่เหลือแล้วเว้ย กำลัง รถน้ำออกมายัง เคลียร์ทางเคลียร์ทาง ดู อยู่รถ ผม เอาไปเลย ก็น่า ได้เดี๋ยวก่อน ครับก็ โอ้ บ้านต้นโชคนะครับบ้านต้นโชค 20 ไปอยู่ที่งาน ต้องดักทางไว้ก่อนนะ ต้องดักทางเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลาม เดี๋ยวมันจะลาม นี่ก็คือ ช่วยกันดับไม่ไหวนะพี่น้อง ต้องช่วยกันรดน้ำอย่างเดียวนะครับ สกัดทาง น้องได้ นี่กลางแจ้ง ได้กลางแจ้ง เขายังให้เผาเลย ว่าเนาะไฟไหม้บ้านเนี่ย เลยวิทยุ ไฟนี่ อันนี้ภัยหน้าแล้งนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่อยู่บ้านอยู่ช่อง บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะพ่อหลวงเนาะ โอเค เรียบร้อย เราก็ว่าใครเผาขยะยังมาเผากองใหญ่ ฮึบ นี่ครับ รายงานสถานการณ์เพิ่มเติม หลังจากเพลิงสงบแล้วเรียบร้อยเนาะตำรวจไปแล้ว
เดี๋ยวมีการกางเต็นท์ซะหน่อย
ครับครับ นะครับ สภาพหลังจากเพลิงสงบเดี๋ยวของต้นโชคมันก็จะมี การกางเต็นท์เนาะ กางเต็นท์ เนาะสภาพบ้าน เดี๋ยวไปไม่ได้ ถ้าเรากะว่าเราอยากจะเหยียบขึ้นไปนี่ ไปถ่ายข้างบนงี้เดี๋ยวมันพังทับหัวมันไม่เท่เลย ไม่ได้ เนาะ เราก็อยู่ภายที่อยู่ห่างๆนะฝนก็กำลังจะมาเหมือนกันนะ <coughs> คือนี่ของ ต้นโชคนะครับก็ขอแสดง ความเสียใจกับ เจ้าของบ้านเพิ่นด้วยนะครับเนาะ เมื่อกี้เพิ่นก็สกัดทาง ไฟที่จะลามมานี่ บ้านอยู่นี่ไง โอ้มันสกัดไว้อะเนาะ เดี๋ยวควันมันอะไรมันจะตกไปเนาะตะกี้เนาะ ลูก ตะกี้นั่งไอ้ทำรังผึ้งอยู่นั่นมองมาก็เห็นควันขึ้นอ่อมๆนิดนึงแล้ว ฮะ ผมอยู่ห่างวิทยุถ้าอยู่ใกล้วิทยุคงจะไม่ขนาดนี้แล้วกำลังมองว่า เขาให้เผาได้แล้วเลยขยะเอาสั้น กว่าจะลั่นตุ๊บตับตุ๊บตับโทรหารองบุรัตไฟไหม้บ้านเอาเลยกันเลยนั่น ไม่ทัน ลูกเกดรู้เรื่องมนุษย์โลกก่อนลูกทำไมดื้ออย่างนี้ อยากออกมาแล้วอย่าดื้อกะ นี่นะครับก็คือ เป็นบ้าน ไม้เลยนั่นแหละไม่ใช่กึ่งปูนหรอก ปูนน้อยปูนก็มีแค่ฐาน นะ ปูนก็มีแค่เป็นฐานไอ้ ฐานบันได แล้วก็ ฐานเสาเฉยๆ แล้วก็ด้านล่างก็มีประมาณนั้นนะ ก็ เป็นไม้ทั้งหลังเป็นบ้านไม้ทั้งหลัง นะครับ ก็ไม่ คิดว่าทั้งหลังเลยนะไม่จากด้านบน เพราะว่าเสายังเหลือเนาะ ไม่นี่ คือตำรวจมาพิสูจน์หลักฐานแล้วเมื่อกี้ก็ลงบันทึกประจำวันเพื่อขอรับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็คงจะมีการตั้งเต็นท์เพื่อรับบริจาคให้ความช่วยเหลือตาม หลักมนุษยธรรมเนาะ สำหรับพี่น้อง หนองบัวหรือที่ไหนนะครับก็สามารถติดต่อประสานมาได้ นะที่บ้านต้นโชคตำบลหนองบัวอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ เพื่อนดับเรียบร้อยแล้วในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดับ ไฟไหม้ก็คงจะไหม้จากข้างในดูจากต้นเสาเนาะ ต้นเสามันไหม้จากด้านใน ก็เมื่อกี้นะใครย้อนกลับไปดูคลิปไลฟ์สดของแอดมิน ตั้งแต่เริ่มต้นก็ จะเห็นนะฮะจะเห็น การลุกโหมกระพือของไฟหน้าร้อนนะครับพี่น้องที่ อยู่ทางบ้านก็ระมัดระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟด้วยนะ ถ้าคาดว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรก็ต้องดู เรื่อง สายไฟให้ดีนะ ปิ๊กบ้านบ่ปิ๊กบ้านไปอยู่กับมามี่ก่อน อุ้ม นักข่าวพ่อลูกอ่อนนะครับต้องขออภัย ดื้อ <coughs> ก็ ดูสายไฟให้ดีนะ ถ้าสายไฟมันเปื่อยมันยุ่ยมันใช้งานมานานแล้วก็ ให้ ตรวจสอบเนาะ ให้ตรวจสอบเปลี่ยนสายให้ช่างไฟเขาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานบันไดขึ้นนะครับ ก็เป็นบ้านของท่าน อดีตรองนายกแล้วก็อดีตพ่อหลวงนะครับท่านประเทืองใจยศ บ้านต้นโชคเนาะ พ่อหลวงประเทืองพ่อหลวงนึ่งนะ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีการตั้งเต็นท์กันเนาะ นี่นะครับเพื่อน นี่นะฮะ นะครับ ก็ดูดีๆพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ เกี่ยวกับเรื่อง ฟืนไฟเนาะ มันมีความร้อนการจุดธูปจุดเทียนอะไรต่างๆนี่นะ แต่ที่หนักๆก็คือไฟถ้ามันร้อนจัดๆก็ อาจจะลัดวงจรสายไฟถ้ามันไม่นั่นนะ ถ้าสายไฟมันเปื่อยมันยุ่ยอะไรก็ ให้ช่างให้อะไรเขาเปลี่ยน นะครับ เราอยู่ใกล้นี่เดี๋ยวเดือดร้อน อันนี้นะใต้ถุนก็ ไม่ได้ไหม้จากใต้ถุนไหม้จากข้างบน <coughs> อันนี้ด้านล่างเก็บ อุปกรณ์นั้นน่าจะเป็นกรงเด็กนะกรงให้เด็ก บันไดขึ้นสองทาง อันนี้ด้านตะวันออกขึ้นทางนี้นะ พี่น้องอยากถามอะไรถามเข้ามาได้แอดมินอ่าน บ้านใครแถวไหนคะ บ้านพ่อหลวงนึ่งนะครับบ้านพ่อหลวงนึ่งหรือรองนึ่ง ประเทืองใจยศบ้านต้นโชคนะครับ บ้านต้นโชค หมู่ที่5ตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แถวไหนซอย3นะซอย3ซอย3บ้านต้นโชคเนาะ นี่นะ ก็หน่วยงานที่ เข้ามา MOU ร่วมก็เป็น <coughs> งานป้องกันเทศบาลตำบลหนองบัวงาน ป้องกันเทศบาล ตำบลชัยปราการนะ ที่แอดมินเห็นนะที่แอดมินเห็นก็แล้วก็อบต.ศรีโรงเย็น รถน้ำที่เข้ามา MOU ร่วม ช่วยดับเพลิงดับไฟ ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีในการระงับเพลิงนะครับ แชะเดี๋ยวแอดมินเดินดีๆก่อน พอดีว่าช่วงเมื่อกี้เนี่ยที่กำลังไลฟ์สด นะเหตุการณ์อยู่นั้น <coughs> คนถ้าจะเยอะ คนอยู่นี่ถ้าจะเยอะระบบมัน เลย มันดึงสัญญาณกัน มันก็แอดมินเลยไลฟ์ไม่ได้แล้วก็เครื่องร้อนด้วยนะครับเมื่อกี้นะ นี่ต้นมะปรางหวาน ต้นมะปราง มะยงชิดหรือมะปราง ก็ขอแสดงความเสียใจแต่เพื่อนก็จะมีการ ขอความช่วยเหลือไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะ ไปที่เทศบาลอยู่ในเขตเทศบาลหนองบัวก็จะ ทำเรื่องราวเข้าไป แล้วก็ท่านใดที่จะบริจาค นะครับ ก็ เดี๋ยวทางพ่อของบ้านกรรมการหมู่บ้านก็จะ มีการตั้งเต็นท์เนี่ยใช่ไหมตั้งเต็นท์ละ ตั้งเต็นท์เพื่อ ความช่วยเหลือ รับความช่วยเหลือจาก ท่านที่ มี จิต ที่จะบริจาคนะครับเพราะว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะฮะสำหรับเหตุการณ์ลักษณะนี้เนาะ ก็ช่วยเหลือกันในการที่จะ มา ช่วยเหลือนะครับ ก็
อยู่ไปได้ปีป่ายนะอยู่ก็บนเฮือนมาเป็นเนี่ยสักอย่าง โอ้โหฮะบรรยากาศ2 วันแน่
เสียบอย่างว่าก็เสียบแช่แต่อย่างว่าก็
แค่ตู้เย็นนะครับ
ในห้องแค่ตู้เย็น
เออบนเฮือน่ะมันก็ตู้เย็นที่เสียเราอย่างเดียวนะ
แล้วในห้องเหรอ
มีสักอย่างมีแค่ก็ คือได้แค่ เราบรรยากาศละครของมันหนัก
พัดลมมันเริ่มเนี่ยถอดหมดแล้วอย่าง
แล้วเมื่อกี้ตำรวจมาแล้วก็บอกเขาไปอย่างนั้นเนาะน่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรเนาะ
รอบมันเป็นปลั๊กไฟมันเป็นตั้งแต่ สร้างบ้านใหม่ตั้งแต่ 30 ปี
อืม
ไฟมันเก่าแล้วอยู่
ใช่ใช่นี่แหละ
สาย
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าของบ้านพวกเราก็พยายามดูกันนะ
ไอ้ตัวนี่สีเหลืองอ่ะจากสีขาว
เออ
สีเสื้อนี่เลย
ฮะ เสือสายไฟอ่ะ
เออไอ้ตัว ที่เสียบไฟนะ
อ๋อ
แท่นสีขาวกลายเป็นแท่นสีเหลือง
แล้วก็ได้ใบนั้นไปแล้วเนาะ ใบไอ้ลงบันทึกประจำวันเขาฉีกไว้ให้ไหม
เพิ่นถึงไปเอาที่
อ๋อ
คุณคอมแล้วก็เอารายละเอียดของเขาที่มันเสียหาย
ครับ ก็เดี๋ยวทาง ตู้เย็นกี่เครื่องโน่นนั่นนี่ ครับ ได้อยู่เพิ่นมีงบมันอยู่เดี๋ยวทางหัวหน้างานป้องกัน
ราคาประเมินที่ว่าประมาณ 150,000
ฮะ
ถ้าไปซื้อมาไหมมาแปลงว่า200,000ก็ต้องแปลงได้
คุ้มแต่พูดถึงว่าเครื่องใช้ต่างๆเนาะแต่ว่า
ตู้เย็นเครื่องซักผ้า เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วใครไปเตะประตู หาไอ้เนตรนึกว่าไอ้เนตรอยู่ในข้างในนะกะเมื่อกี้นี่
ไผ่บอกงูนะเขาก็จะพังตั้งหลังเขาก็พังตั้งแน่
เออ นั่งอยู่บ้านกำลังทำรังผึ้งอยู่มองมาเห็นควันขึ้นอ่อยๆผมก็ว่าใครมาเผาหญ้าว่าเขาให้เผาได้เหรอวะจะ แล้ววิทยุนี่ก็อยู่ห่างตัวถ้าวิทยุอยู่ใกล้ก็ จะวอไปอย่างไวแล้ว
ก็มัน ฮอนก็บอกกึดว่ามันจะเป็นที่เขาหันในทีวีเนาะต้นไม้บ้าน
เออ
บ้านไม้เนาะเหลือแต่ซาก
อันนี้ไอ้มันไม่ใช่ไม้กึ่งปูนเนาะมันเป็นไม้เลยนะแค่ปูนมีแค่ฐานในบันไดกับฐาน นี่เท่านั้นมันฐานในนี่เนาะ มันเป็นไม้เลยเนาะ
เรียก
เพิ่งสร้างใหม่กว่าหลังนี้หรือว่าหลังไหนหลังไหนใหม่หลังไหนเก่า
นี่2519
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็สร้าง2519เหมือนกัน แต่ไม้นี่มันพวก01บ่
ไม้เหมือนมันไม้สักกันน่ะเสานั่น
ไม้เป่ามีไม้สักมี
เออเหมือนมัน
แป้นไม้ส่วนมากจะเป็นไม้สักแป้น
แต่ตำรวจไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยเนาะเดี๋ยวมันจะพังใส่หัวฮะขึ้นกัน
ขึ้นไปข้างใน
<laughs> มันแน่นอนแต่ผมยังไม่กล้าขึ้น อ๋อแล้วเขาดูไอ้ตรงไอ้เขาไอ้อย่างก็คัดเอาพวกปลั๊กไฟเนาะ
คัดเอามันมีหนอกไหม
อืม
เสาต้นนั้นนะ
ครับ
แล้วมันไหม้ปูนอ่ะที่ตู้เย็นบอก
อ๋อแล้วเขาลงความเห็นว่าจะได้ไฟฟ้าลัดวงจร
ลัดวงจร เขาก็ว่าเขาก็ยอมรับสภาพว่ามันคือ
สายไฟ
ลัดวงจร
มันก็
แต่ถ้าเขาสงสัยว่า ไอ้คนอื่นมาวางเพลิง
ไม่หรอก
อันนั้นก็เห็นยัง
ถ้ามันจบแค่นั้นก็จบแต่ส่วนใหญ่พวกไฟฟ้ามันก็บ่ค่อยยังไง เขาตรงกันนะ แล้วก็ ช่วยกันตามสภาพ ก็
มันให้อันมันเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานลุกจังไม่
โอ้
ยังยาก
ครับเราก็ไม่ได้มีศัตรูศัตรูกับใครที่จะมาอะไรยังไงเนาะมันจบกันครับ ลูกเกดถามว่าพ่อหนักไหมพ่อหนักลูกขนาดนะแต่ลูกดื้อลูกบ่ยอมลงพื้นให้พ่อไง ดูต่อ เมื่อกี้ทางเจ้าที่ตำรวจร้อยเวร นะผู้กองมันก็ขึ้นมาดูแล้ว นะเจ้าของบ้านมันก็บอกว่าผู้กองขึ้นได้ แต่เราติดลูกน้อยเราอยากจะขึ้นไปดูเราก็กลัวมันก็จะพังใส่หัว เนาะ ความจริงถ้าเราคนเดียวก็ขึ้นไปดูได้อยู่นั่นแหละ อยากได้บ้านเลขที่ไหมใครอยากได้บ้านเลขที่ มันเหมาะสมหรือเปล่า บ้านเลขที่ ไหน เพื่อนบอกว่าทางตู้เย็นตู้เย็นอยู่ทางนี้ มันเพื่อนบอกว่าไหม้จากทางตู้เย็นใช่ไหม เพราะว่าไฟสังเกตว่าไฟมัน ต้นเสานี่ต้นเสา ต้นเสารอบๆเนี่ยมันก็คือไหม้มันไหม้ธรรมดา มันไหม้เสา พ่อหนักลูกอย่าดิ้นนะตกทั้งพ่อทั้งลูกนะ อยู่ดีๆ2519นะบ้านหลังนี้ที่สร้าง อ๋อพ่อหลวงนึ่งบอกว่า2519เราจะปิดไลฟ์ละ ขอบคุณสำหรับ126ท่านที่ดู ตอนไฟไม่ไหม้นี่มัน เครื่องร้อนด้วย นะ โอ้เราดูไอ้ที่เพิ่นจะตั้งเต็นท์ ดูทางจิตอาสาป่ะนี่ หลังจากนี้เราก็จะดูจิตอาสา นี่เห็นไหมนี่ นี่คนละไม้คนละมือ ตั้งเต็นท์ตั้งเต็นท์ ปึ๊บโอ้ยหนัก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 อึ๊บโอ้ย เพิ่นก็จะตั้งเต็นท์เพื่อรับบริจาคในการช่วยเหลือเด้อ ไฟไหม้ที่ไหนคะ ที่บ้านต้นโชคที่บ้านต้นโชค ซอย 3บ้านต้นโชคหมู่ที่ 5ตำบลหนองบัว เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกา ใช้เวลาดับประมาณ 40 นาที ตอนนี้ก็คือการตั้งเต็นท์เพื่อรอรับบริจาคในการช่วยเหลือด้าน มนุษยธรรมลูกเกดอย่ายุ่ง
เดี๋ยวก่อนไอ้สีมันแหละจะเก็บไว้คือเงินใหม่
ก็โอเคในส่วนของแอดมินก็นำเสนอเพื่อ ให้ทุกท่านได้รับทราบ กันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับ 130,000 กว่าท่านนะครับ 130,000โอเคนะจบข่าวนะ